สวัสดีค่ะ มาดามเมืองโพธิ์จ้า วันนี้มาดามเมืองโพธิ์กะพามาเลาะตลาดนัดกุสุมาลย์วันที่3ทุกๆเดือนของวันที่3สิมีตลาดนัดนะจ้าเด้อ ตลาดนัดนี้สร้างมาตั้งแต่มาดามท่านเลยเกิดจ้ะ ถึงตอนนี้ก็ยังมีอยู่จ้า แต่แค่เปลี่ยนตรงสถานที่ค่ะ แต่ก่อนจะเป็นถนนใหญ่ ตอนนี้คืออยู่มาถนนแอมไปทางโพนสวรรค์ท่าอุเทนนะจ๊ะเด้อ ตลาดบ้านเฮามื้อนี้กะไม่ค่อยคึกคักมากมายเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ มันมีตลาดหลายที่ชนกันจ้ะ วันที่3นี้ ทุกวันที่3ก็แล้วแต่ว่ามันสิตรงกับมื้อใดจ้ะ แต่ถ้าไปตรงกับวันหวยออก เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่วันหวยออกสิ <laughs> เว้าผิด เว้าผิด ถ้าไปตรงกับวันอาทิตย์ ที่ว่าตรงกับวันที่3นี้ มันก็สิน้อยๆนิดนึงอะค่ะ หมายถึงว่ามันก็จะไม่ค่อยมีคนมากล่ะค่ะ เพราะว่าเขาเลือกที่จะไปตลาดหลายๆที่เนาะจ๊ะเนาะ ก็ประมาณ 4-5 ที่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าตลาดนะคะ ทางนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ขายน้ำทั่วไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขายพวกต้นไม้ค่ะ พวกเบี้ยอย่างต่างๆ แต่ก่อนมาดามซื้อขนาดเด้อจ้ะเด้อ ไปปลูกตลอด คือแบบมีเวลาไปปลูกไปหยังซี้นะ แต่ตอนนี้คือไม่ได้ปลูกแล้วค่ะ เพราะว่าไม่มีเวลาค่ะ มาดามก็ได้แค่มองค่ะ รถลาก็จอดเป็นแถวอยู่จ้า ตอนนี้เนาะ แดดก็ฮ้อนจ้ามื้อนี้จ้ะ แดดจัดมากเลย เหมาะแก่การตากผ้ามากๆเลยนะคะ สำหรับแม่บ้านอย่างมาดามนี่ เราก็เดินดูรอบๆไปก่อนนะคะ รอบๆว่าเขาขายอะไร ปกติจะมีของในเต็มหมดเลยวันนี้ มื้อนี้มาดามก็ว่าสิไปซื้อเสื้อผ้าให้ลูก แต่ว่าปัญหาก็คือว่ามันไม่ค่อยมีอะค่ะ เพราะว่าเขาไปตลาดนัดทางอื่นบ้าง ก็เลยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะ ปกติแถวนี้จะเต็มหมดเลยนะคะ แทบจะไม่มีที่จอดรถเลยค่ะ แต่มื้อนี้ก็สิโล่งๆเนาะจ้ะเนาะ นี่โล่งหมดเลย ไม่มีเลยค่ะ จากที่เต็มเอียดหมดเลยนี่ ไม่มีที่เลย ไม่มีที่เลยที่จะจอดรถอยู่นะ แต่มื้อนี้คือฟรีสไตล์เลย ว่างค่ะ อันนี้เป็นร้านคุณเพื่อนของมาดามนะคะ นางมาขายเสื้อผ้าจ้า นางมาขายเสื้อผ้าก็ถามนางอยู่ขายดีบ่ นางก็เพิ่งมาตั้งร้านเนาะ เสื้อผ้านางก็มี ส่วนมากก็จะเป็นสไตล์เด็กๆค่ะ หรือทั่วไปอะค่ะ มาดามก็ซื้อให้ลูกอยู่จ้า นี่ก็มีขายปลาทงปลาทูขายของสดนะคะ พวกเนื้อพวกหยังนี่จ้าเด้อ ทางนี้ก็ กับข้าวจ้ามีกับข้าวแน่สินะ พวกแมงทอดแมงหยังสิจ้า นี่ขนมจีน ร้านขนมจีนเลยจ้า พวกนี้เป็นแบบ ของใช้เบ็ดเตล็ดทั่วไปค่ะ เราก็เดินเข้าตลาดนัดจักหน่อยนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดนัดแห่งนี้ ดูซิมีอะไรน่าซื้อไหมเนี่ยโอ้โหมาดูที่อะไรเนาะอ้าวกางเกงนี่เลยค่ะ ว้าว ตัวเท่าไหร่นี่65 บาทนะคะก็ถือว่าราคาไม่แพงค่ะ โอ้โห ผู้คนตอนนี้ก็ยังไม่คึกคักอยู่ที่9 โมงนะจ๊ะ9 โมงจ้ะพี่น้องจ๊ะ เราเดินเข้าไปดูข้างในกันเลยมีเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ เสื้อผ้าแฟชั่น วัยรุ่นวัยรุ่นมาดามก็ขอเป็นวัยรุ่นแน่เด้อจ้าเด้อมักคือกันได้เสื้อผ้าวัยรุ่นนี่แต่เราก็ต้องเบิ่งก่อนว่าเหมาะกับเราบ่ แต่มาดามเป็นคนที่บ่ใส่ของหรูของแพงค่ะใส่อะไรก็ได้ค่ะ ใส่ให้แล้วให้เหมาะสมกับตัวของเราเนาะจ้ะเนาะ มาดามก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ เสื้อผ้าก็มีหลายสไตล์หลายแบบจ้า นี่ ทางนี้เลยก็เยอะอยู่แต่ก็ไม่เท่าไหร่คือไม่ค่อยคึกคักค่ะ ช่วงคึกคักกับช่วงเปิดเทอมอะไรประมาณนี้ ใกล้สิเปิดเทอมเนี่ยแหละโอ้ยคนหลาย ก็ไปซื้อของนักเรียน อันนี้ร้านขายแว่นตานะคะ แว่นตาแว่นขยายแว่นดำแว่นอะไรเนี่ยมาดามก็เคยซื้อกับเขาอยู่จ้า แต่วันนี้มันไม่ได้ซื้ออันนี้จะเป็นพวกยกทรงพวก ชุด ผู้หญิงอะค่ะ นี่เลยค่ะ มาดูค่ะ ตลาดบ้านเฮาก็จะเป็นเสื้อผ้าส่วนมากค่ะถ้าเป็นข้างในนะคะ นี่ก็จะเป็นของใช้เบ็ดเตล็ดทั่วไปค่ะ ชีวิตมาดามก็อยู่กับตลาดเนี่ยค่ะหมดปีหมดปีเนาะหมดปีหมดเดือน นี่เลยค่ะมา นี่คืออะไร อันนี้โตอ่อยไฟเด้อจ้าเด้ออันนี้จะเป็น ไม้อ่อยไฟและก็ตัวนี้ก็จะเป็นขี้กงค่ะขี้กงนี่ก็คือ เก็บจากใต้ต้นไม้อ่ะใต้ต้นไม้ที่มันสามารถ ใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ค่ะ โอ้ยลูกก็อย่าเพิ่งนะลูก โอ้ นี่แหละค่ะเด้อ โอ้ คนก็เริ่มขบไขว่นิดๆนะคะ ข้างในนะ แต่ข้างนอกนี่ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ มาดามก็เดินไปซื้อของเรื่อยเปื่อยไปค่ะ ถ้าถูกใจก็ซื้อค่ะ แต่บ่ถูกใจมาดามก็บ่ค่อยซื้อนะจ๊ะเด้อ เพราะมาดามเป็นคนที่ใช้เงินต้องคิดก่อน การที่จะใช้หยังสุรุ่ยสุร่ายนี่มันก็เฮ็ดให้เราลำบากเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ต้องระวังการใช้จ่ายจ้ะ เพราะว่ามาดามก็ภาระก็หลายอยู่จ้ะ อันนี้จะเป็นร้านมีด ร้านผ้า ร้านเหล็กทั่วไปนะคะ พวกอุปกรณ์การเกษตรทั้งหลายค่ะ มีเยอะแยะเลยค่ะ ทางนี้ก็คือกันจ้ะ อุปกรณ์การเกษตร อุปกรณ์ทั่วไป อันนี้กะโหลง กะโหลงควาย กะโหลงงัว สนใจบ่คะ ทักได้ค่ะ ถามราคาได้ แต่มาดามบ่มีงัวค่ะ ก็เลยบ่ได้ถามเพิ่น อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องครัวนะคะ นี่ค่ะ เครื่องครัวทั้งหลาย มาดามก็ซื้อมาก่อนร้านนี้ก็ เพราะว่ามันหลายแล้วก็บ่ได้ซื้อนะคะเนาะ มันเป็นของที่ใช้ในครัว ก็บ่แม่นว่าสิซื้อตลอดจ้ะ ก็ซื้อเป็นบางกรณีนะจ๊ะเนาะ อันนี้มาถึงอันนี้เป็นร้านขายน้ำจ้า ร้านขายน้ำนี่ก็จะขายดีนะคะ นี่พี่สาวข้อยซื้อหยังเด้เนาะเอื้อย เพิ่นจอดซื้ออันไม้กวาดแม่ใหญ่เพิ่น จ่ายเงินแล้วก็ไปพุ้นน่ะ อันนี้พวกติบข้าวค่ะ พวกกระติบข้าวพวกหยังนี่ก็ร้านนี้เลยค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ แต่มาร้านนี้ค่ะ ตอนนี้มาถึงร้านนี้นะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ เขาเลือกอีหยังเนาะ เลือกเสื้อผ้าจ้า ตัวละ 20 บาทเลยจ้า เสื้อผ้าบ่แพงจ้า มาดามก็ถ้าถูกใจมาดามก็ซื้อได้จ้า ตัวละ 10 ตัวละ 20 บ่จำเป็นต้องใช้ของแพงค่ะ สามารถนุ่งแล้วก็ไปได้เลย คือก็โอเคได้เลยค่ะ ก็เลือกกันแบบอุตลุดแล้วนะคะเนาะ โอ้ ถูกใจบ่น้อ ได้จักโตบ่น้อ บ่ นี่ก็เลือกกันไปเลือกกันมาค่ะ ส่วนมากมาดามก็บ่มีเวลาเลือกค่ะ เพราะว่าเวียกหลายแล้วสิ แต่มันก็จะเป็นการไม่มีเวลามากก็จะเป็นสิ่งดีนะคะ ประหยัดเงินได้ค่ะ ก็เลือกไปเรื่อยๆ ค่ะ ค่ะ ท้องฟ้าก็แจ่มใสโปร่งมากเลยมื้อนี้นะ คือว่าอากาศก็โอเคดีอยู่จ้า คนก็เดินไปเนาะตามตลาดเนาะพี่น้องจ้า ปกติในถนนสองข้างนี่เต็มไปด้วยแม่ค้า แต่มื้อนี้ก็คือเงียบจ้ะ เพราะว่ามันตลาดนัดหลายหม่องที่มาดามบอกอยู่จ้า มาดามก็พาลูกเดินไปเรื่อยๆค่ะ พื้นก็แฉะนิดนึงนะคะ เราก็ต้องระวังค่ะ มาดามน่ะต้องใส่ส้นสูง ส้นสูงก็บ่ได้หลายดอกค่ะ นิดนึง เพราะว่าเวลาเราเดินเนี่ย ส้นสูงมันสามารถอยู่สูงได้อะค่ะ มันบ่เปียกขนาดนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นเกิบอีแต๊ะนั่นก็สิยากนิดนึงค่ะ มันสิเปียกค่ะ มันจะเลอะเทอะค่ะ มาดามก็เดินไปซื้อของเรื่อยๆจ้า เดินดูมากกว่าค่ะ ไม่ค่อยได้ซื้อ น่ะ ลูกชายก็ได้ มากับลูกชาย ถนนหนทางก็ตามประสา ฝนตกแล้วเมื่อคืนก็ตกค่ะ ตกกลางคืนก็ตกแทบทุกมื้อจ้ะเดี๋ยวนี้ เพิ่นเลือกตกเวลาดึกๆก็ยังไคอยู่เนาะ เพราะว่าตอนกลางเว็นก็พี่น้องก็สามารถทำมาหากินได้สำบายๆจ้า อันนี้ก็ร้านติบข้าวอีกร้านหนึ่งจ้า ไม้กงไม้กวาดก็มีขายเบิดพี่น้องจ้า บ้านเฮา อุปกรณ์การเกษตรจ้า ร้านนี้คือร้านใหญ่เลยนะคะ ร้านใหญ่มากร้านนี้ก็คืออุปกรณ์พวกเหล็กพวกเครื่องมือทั้งหลายก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เพิ่นมาตั้งทุกนัดนะจ้า เพราะมาดามไปอยู่ก็เห็นเพิ่นตั้งอยู่จ้ะ มาดามก็เคยซื้อมีดกับเพิ่นอยู่ สองเล่มค่ะซื้อจ้ะ โอ้ นี่เป็นร้านลูกชิ้นน่ากินมากเลยอะค่ะ คนก็เดินไปเรื่อยๆหาซื้อสินค้าจับจ่ายใช้สอยนะจ๊ะเนาะ ตัวไหนถูกใจลูกค้าก็ซื้อจ้ะ บ่ถูกใจก็บ่ต้องซื้อลูกค้าก็ดีเนาะจ้ะเนาะ ชีวิตมาดามเนี่ยก็อยู่กับตลาดจนเชยชินแล้วเด้อ ก็ย่างควักไขว่กันไปเรื่อยเปื่อยเนาะ เดินดูสินค้าเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นร้านรองเท้านะคะ เดี๋ยวพาลูกชายมาเบิ่งรองเท้าก่อนเด้อจ้าเด้อ ลูกชายมักแนวใดเนาะลูกชายแม่นี่ ก็มีหลายแบบหลายสไตล์จ้ะ แต่ส่วนมากก็เป็นของแบบว่าแถวบ้านเฮาใส่ค่ะ ก็ราคาไม่แพงอะค่ะ ถ้าแพงมากก็คือขายไม่ค่อยได้ค่ะ เพราะบ้านเฮานี่ส่วนมากคนก็สิใส่แบบธรรมดาจ้ะ คลิปนี้มาดามก็ขออนุญาตจบส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามมาดาม ขอบคุณที่กดไลค์ให้มาดามเมืองโพธิ์เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณในความที่เมตตามาดามหลายๆ ค่ะ